FC ช้างให้สวัสดีครับ เช้าเช้าครับ วิถีชีวิตช้างภาคใต้ครับ ช้างลากไม้ครับ ไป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 ลาไป ไปไป เจิดได้ยินเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ได้ไปแล้วเล่า ไปไปไป ไม่หายครับ คนสู้ชีวิตปากกัดตีนทีบครับ กว่าจะผ่านพ้นไปได้แต่ละวันครับ นักหมาครับ ไปเถอะไป ห้าเช้ากินคำครับ ช้างลากไม้ภาคใต้ครับ เป็นอาชีพที่ ผู้คนรังเกียจมากที่สุดครับ เพราะว่าถูกโจมตีมาตั้งแต่สมัย บรรพบุรุษ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดครับ ทวดตายไปแล้วก็ยัง เป็นตราบาปให้ พวกเราครับ ว่าทรมานช้างครับ แต่ว่า ช้างลากไม้ ไม่เคยให้ร้ายใครครับ แล้วก็ไม่เคยโจมตีใครด้วยครับ ใครที่อยากโด่งดังในวงการช้าง ก็เปิดตัวว่า ไปเอา ไปซื้อช้างลากไม้มาเพราะความสงสารเพราะทุกข์ทรมาน นะครับ ตั้งแต่สมัยไหนมาครับตั้งแต่สมัยรุ่นที่ว่ายุคสมัยก่อนๆก็แบบนี้ครับใช้โมเมนต์แบบนี้ใช้ story แบบนี้จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้แบบนี้ครับ นะครับ ซื้อช้างจากภาคใต้ ไป ก็บอกว่าช้างถูกทรมาน ช้างถูกทารุณนะครับ ที่ซื้อไปเพราะความสงสารนะครับ ที่ซื้อไปเพราะความสงสาร ผมถามจริงๆว่าถ้าคุณไม่มีความโลภไม่มีความอยากได้ช้างแต่ละเชือกเนี่ยคุณจะซื้อไปหรือครับ คุณจะซื้อไปเพราะความสงสารก็ส่วนหนึ่งครับ คุณต่อแลหรือคุณพูดจริง มันอยู่ที่ใจคุณครับ อย่างที่พูดนะครับ ลิ้นคนไม่มีกระดูกครับพูดแบบไหนก็ได้แต่ใจคนเนี่ย ยากนักที่จะยังถึงครับ งมเข้มในมหาสมุทรยังง่ายกว่านะครับ การยั่งใจคนนะครับ เพราะงั้นปุ๊บเนี่ย ช้างใต้เป็น ช้างที่อาภัพมากที่สุดครับ ไม่มีใครมาให้ความช่วยเหลือครับไม่มีหน่วยงานไหนมาให้ความช่วยเหลือช้างลากไม้ครับ เงินเดือน ภาคอื่นเขามีเดือนละหมื่นเดือนละสี่พันเดือนละห้าพันมีหมดครับแต่ภาคใต้ไม่มีครับต้องปากกัดตีนทีบด้วยตัวเองครับ แล้วก็ถูกโจมตีอยู่เรื่อยครับ ผมอยากเปลี่ยนจากการโจมตี สารพัด เหล่านั้น มาเป็นการช่วยเหลือดีไหมครับตัวละห้าพันหรือว่าตัวสักหมื่นหนึ่งพวกเรา อาจจะ ลดย่อนการหลักหมายตรงนี้ลงครับ หรือว่าบางทีอาจจะไม่หลากเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเรามีโครงการอะไรที่ว่าให้มันเป็นชิ้นเป็นอันให้มันชัดเจนของภาคใต้ครับ แต่นี่พวกเราปากัดตีนทิพย์ด้วยตัวเอง แล้วก็มาให้รายมาโจมตีเรานะครับ ผมถามจริงช้างที่ไปซื้อมาจากภาคต่างๆที่ว่าคุณค่ายมา คุณเอาไม่อยู่แล้วครับ ดุร้าย ควบคุมไม่ได้แล้วแต่ว่าโลกพวกเราค่ายมาก็มีเยอะแยะครับพวกอยู่กับถีช้างนี่ดีช้างนี่ดีแต่เอามาถึงโอ้โห ดุร้าย มากๆครับ พวกเราเอามาดัด เรามาทำมาลากไม้แล้วก็มาโจมตีพวกเรานะครับทั้งที่พวกคุณเอาไม่ได้แล้วทั้งวิ่งทั้งซาบัดนะครับ ทั้งวิ่งทั้งซาบัดทั้งทำคนนะครับซาราพัดครับที่ว่าลอกไม้คนตายคนตายไปเสือครับ เนี่ยความ อัปยศของวงการช้างครับ นะครับ พอช้างทำงานไม่ได้แล้วค่ายให้คนตายครับค่ายคนตายแต่สุดท้ายคนตายก็ไม่มีชิ้นดีครับวิถีชีวิตช้างตายครับเส้นที่อาภัพครับ อุ้ยไปโอ้ยโอ้ยไป โอ้ย โอ้ย เราทำมากินแบบของเราครับ เราไม่เคยโจมตีและเราไม่เคยให้ร้ายเคยช้างเรารักนะครับ เรารักยิ่งกว่า คนในครอบครัวของพวกเราแต่สุดท้าย เราก็ทุกให้ร้ายอยู่ดีครับ ให้ร้ายเพื่อ สร้างตัวเอง ให้มีจุดเด่นสร้างตัวเองให้โด่งดังสร้างตัวเองให้มีความน่าสงสารสร้างตัวเองให้มีความน่าเชื่อถือเพื่อที่จะได้เงินบริจาคช่วยอาหารช้างบริจาคเงินทางออนไลน์นะครับธุรกิจสมัยนี้มันสกปรกอุบาทครับ แต่ว่าเราหากินด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง กลายเป็นว่าเราพิษสาหัสกับพิษมหันกับ ผมไม่เคยโจมตีใครนะครับถ้าเกิดว่าไม่เหนือบากว่าเหตุครับที่ว่าผมพูดนี่ก็คือ พวกเราโดนกระทำมาตลอดครับ ไม่ครับไม่ว่าเรื่องการจ่ายโซ่จ่ายตาข้อการเดินแค่การละไม้สารพัดครับ แต่ค่อยบอกดูว่าผมไม่เคยทรยศ คนที่สอนให้ผมเลี้ยงช้างครับ ปอ นาอา ปี โปนะครับคนเฒ่าคนแก่ทุกคนครับคนที่ว่าสอนให้ผมรู้จักช้างสอนให้ผมรู้จักจับช้างสอนให้ผมรู้จักพวกโซ่ช้างสอนให้ผมรู้จักถือตะขอสอนให้ผมรู้จักถือหอกสอนให้ผมขี่ช้างผมไม่เคยลืมบุญคุณครับ แต่ว่าคนสมัยนี้ กลับกลายเป็นว่า มองไม่เห็นคุณค่าของคนที่ เคยให้เรา เยียบยั้งมาวงการช้างตรงนี้ครับ ไปให้รายเขาครับว่าเขาทรมานช้างเขาทารุณช้างครับเวรกรรมพวกคุณมีจริงครับ พวกเราก็ไม่ได้ทราบเฉงครับแต่ว่าจะอยากจะพูดว่ากรรมใครกรรมมันครับเงินทองคุณห้ามาได้ใครก็ห้ามาได้ครับแต่ว่า ชื่อเสียงเรียงนามคุณเนี่ยหดหายไปต่อไปคุณจะอาจจะอาจจะไม่มีที่ยื่นจุดยื่น ในวงการช้างนี้ก็เป็นได้ครับ วงการช้างนี้มันกว้างขวางมากครับแล้วก็อยากจะฝากว่า เรื่องยูทูบเบอร์ก็ตามแต่ครับ ลำพัง ควานช้างอะครับจบปอซี่ปอกโอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ยโอ้ย ไปโอ้ยเสิร์ชไป เสิร์ชไปเสิร์ชไปโอ้ย ไม่ได้เดินพอได้พูดได้แรงถึงเงี้ยไปดูไปไปยึดตั้งนานเลยไป โอ้ย ไปโอ้ย นะครับลำพังยูทูบเบอร์เดินไปด้วยแรงไปด้วยลูกพอได้สาระพอได้ให้คนมันแค่ไอ้งมง่ายให้มันตาสว่างขึ้นมามั่งหรือ ไอ้พวกนายทุนไอ้พวกที่ว่า พอเลี้ยงแม่เลี้ยงทั้งไร่ที่ว่ามันเสียรู้ให้กับคนที่ว่าเศษขยะในวงการช้างให้มันได้รู้จักเสียบ้าง เราไม่ออกมาท้าแรงได้เลยเราก็เป็นผู้พิษอยู่ตลอด นะครับไอ้พวกยูทูบเบอร์ทั้งไร่นะครับผมอยากจะเรียนว่านะครับ ลำพังควานช้างเจ้าของช้างนะครับ ตัวคนเดียวครอบครัวเดียวไม่สามารถที่จะทำได้ที่จะตัดต่อคลิปโน้นคลิปนี้มารวมกันได้ครับมีผู้อยู่เบื้องหลังครับมีคนมาเสนอตัวครับ มีธุรกิจอันนี้ก็คือเป็นวงการนะครับวงการที่สกปรกกับหากินกับช้างกินเปอร์เซ็นต์จากพวกเรานะครับเราเลี้ยงช้างครับแล้วก็มาเสนอ ว่า เนี่ยเดี๋ยวเขาช่วยดันช่องยูทูบเบอร์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ยอดทะลุขึ้นมาเขาข้อส่วนแบ่งสามสิบ เปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาได้ปลอบเราฟรีๆครับผมบอกให้เขาได้ปลอบเราฟรีๆแล้วตรงเนี้ยคนหนึ่งนะครับปลอมเฟซ ห้าหกเฟซครับเป็นรูปแมวมั่งเป็นรูปม้ามั่งเข้าไปดูอะครับ ไม่มีตัวตนครับ คือคนคนเดียว สมมุติว่าอาจจะเป็นผมเนี่ยครับ ชื่อเฟซ จ้าจ้าง่ายก็คือนี่เฟซจริง แต่ว่าเฟซต่อไปก็ผมปลอมเป็นนายกนายข้อนายคอแล้วก็ถ้าไม่พอใจใครก็คือใช้เฟซปลอมเนี่ยเข้าไปเม้นเจ็บๆครับไปด่าไปโจมตี ไปให้รายคนอื่นครับ คนที่อยู่เบื้องหน้าออกลงเฟซว่าสามุนช้างลากไม้ ปกป้องช้างลากไม้ปนูแบบนี้สารพัดเลยครับหน้าหน้าเสื้อดีแต่ลับหลังกับวงจรอุบาทกับห้ากินกับยูทูบเบอร์ครับเอาช้างลากไม้ไปบอกว่าส่งซ่านมั่งปนูปนีแต่ต่อหน้าเนี่ยคือดีช้างลากไม้ครับ ไปเซิร์ฟเอานะครับบอกเป็นใครครับระดับใหญ่ๆงั้นเนี่ยครับระดับมาม่าครับพูดมาครับด็อกเตอร์แปลว่ามาก็คือแปลว่ามาม่าครับระดับปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาข้างบนนวดจบจานอต่างเพครับ แต่ว่าไม่มีจานระข้างเดียวครับ เพราะฉะนั้นวงการอุบาทตรงนี้คืออุบาทคือคนเหล่านี้ครับ หากินกับวงการช้างห้างเดียวก็ไม่มีตัวเดียวก็ไม่มีเชือกเดียวก็ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บ ผมไม่สนใจครับแล้วก็ผมไม่สนโลกด้วยเพราะผมไม่ได้ให้รายเคยแล้วก็ผมไม่มีผลประโยชน์กับใครนะครับ ผมอยากอยากอยากจะฝากไว้เพราะที่ออกมานี่ก็คือพวกเราโดนโจมตีครับ พวกเราโดนโจมตีมาตลอดครับ ตั้งแต่รุ่นปูรุ่นโป รุ่นตารุ่นปีอาปีป้านาอาตลอดครับช้างลากไม้ซื้อช้างลากไม้ไปก็บอกว่ามาเท่ชีวิตอยากจะเรียกได้เงินมาเพราะว่าช้างลากไม้อย่างทรมานจริงๆแล้วคุณยากได้ครับลึกๆคุณยากได้คุณมีความยากครับแต่คุณ มาแปลความรู้สึกของคุณ มาให้รายพวกเราครับ อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะงั้นพวกเราไม่เคยให้รายใครแล้วก็พวกเราไม่โกรธเกลียดใครนะครับแต่ว่าพวกเราน้อยใจนะครับบางสิ่งบางอย่างครับแต่เราก็ไม่เคย ไป อะไรมากมายครับได้แค่คำพูดครับเพราะเราแค่ เรือลำเล็กครับลูกเมียน้อยครับ อยากจะฝากไว้ครับ วิถีชีวิต ของช้างใต้ช้างลากไม้ครับ สวัสดีครับ